สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lanna Talk ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ GAMEBAHT ซื้อเกมง่ายๆ ในราคาไม่กี่บาท มาเริ่มกันที่ข่าวดีสำหรับพาราดอนนักฆ่า และชาว Assassin's Creed ทุกคน รวมถึงตัวผมเองด้วย เพราะว่าตอนนี้มีข่าวหลุดออกมาแล้วว่าภาคใหม่เนี่ยใกล้เปิดตัวแล้วนะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมาพร้อมกับกำหนดการวางจำหน่ายนั่นเอง คือพูดง่ายๆข่าวนี้เนี่ยมันทำให้เรานะครับ ชัดเจนว่าภายในปีนี้เราจะได้เล่น Assassin's Creed ภาคใหม่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องรอกันนานแล้วก็อาจจะไม่มีการเลื่อนด้วยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ถูกประกาศจากทาง Ubisoft แต่ว่ามันเป็นข่าวหลุดมาจากคนวงในที่คลุกคลีในวงการเกมนะครับ คือวงการเกมมันไม่ใช่แค่มานั่งเล่นเกมอย่างเดียวนะ แต่เขาคลุกคลีกับพวกผู้พัฒนาเกมนะครับ คนคนนี้ผมขอเรียกตามชื่อทวิตแล้วกันนะครับ ชื่อชิโนบิ602 คือเขาคนนี้เนี่ยเคยสร้างประวัติมาแล้วนะครับ ผมขอย้อนเรื่องความน่าเชื่อถือของคุณชิโนบิ602 ก่อนนะครับ คือเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2014 เนี่ย ชิโนบิ 602 เคยมาพิมพ์ในทวิตตัวเองนะครับ ผมแปลเป็นภาษาไทยนะ เขาพิมพ์ไว้ประมาณนี้นะครับว่า เพลงเพราะสภาพแวดล้อมเขียวชอุ่ม หุ่นยนต์แบบไดโนเสาร์ และยังมีสัตว์ประหลาดแปลกๆ แบบอื่น ตัวเอกเป็นสาวผมแดง ทีนี้ก็เลยมีคนไปถามเขาว่าอ้าวแล้วมันจะเปิดตัวในงาน E3 ปีนี้ไหม ก็คือตอนนั้นมันจะเป็น E3 ปี 2015 นะครับ เขาก็รีทวิตตอบไปว่า คือเอาสรุปใจความสำคัญนะ น่าจะเปิดตัวเต็มรูปแบบที่งาน E3 ปี 2015 ซึ่งผลปรากฏว่าในงาน E3 ปี 2015 เนี่ย มีการประกาศเปิดตัวนะครับ เกม Horizon Zero Dawn จริงๆ Zero Dawn นะ ไม่ใช่ Zero Down พาร์ทที่แล้วต้องขออภัยนะครับ ประกาศเปิดตัวจริงๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันไม่มีใครรู้อะไรมาก่อนเลยครับ แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาบอกนะครับ ฉะนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ Crysis Remaster นะครับ แล้วพอดีมันมีสาวก Assassin's Creed เนี่ยไปถามเขาว่ามีข่าวเรื่องภาคใหม่ Assassin's Creed ไหมนะครับ ขอร้องละอยากจะรู้มากเลย ตอนนี้เนี่ยจะลงแดงแล้วนะครับ เขากลับตอบมาว่าใกล้แล้ว ทีนี้ก็เลยนะครับ มีคนอยากรู้ฮะไปถามต่อ แล้วสรุปเนี่ยนายเนี่ยรู้จริงๆใช่ไหมว่า Assassin's Creed ภาคใหม่เนี่ยมันจะประกาศเปิดตัวเนี่ยเมื่อไหร่ เขาตอบว่ารู้ แล้วก็มีคนไปถามต่ออีกนะครับว่าเร็วๆนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ตอบกลับมาครับด้วยไฟล์ GIF เป็นรูปไมเคิลจอร์แดนนะครับนั่งยิ้มกรุ้มกริ่มแล้วก็พยักหน้าบอกเร็วๆนี้แหละ อ่ะในสิ่งนี้นะครับมันยืนยันเราได้แค่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้เห็นนะครับการเปิดตัวของ Assassin's Creed ภาคใหม่ รวมไปถึงกำหนดการวางจำหน่ายแน่นอน ทีนี้ผมจะมาเจาะลึกให้มากขึ้นนะครับว่าสรุปแล้วณถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับ Assassin's Creed นะครับมันหลุดออกมาแค่ไหนแล้วนะครับแล้วก็กำหนดการวางจำหน่ายจริงๆของมันเนี่ยคือเมื่อไหร่นะเราไล่เรียงไปทีละเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของข้อมูลนะครับที่มีการหลุดออกมาผมจะตัดไอ้พวกที่มันเขาเรียกอะไรไม่จริงออกไปเลยนะครับเพื่อจะได้คุยกันง่ายๆเนาะ อย่างแรก ยืนยันกันค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่ามันจะเป็นยุคของไวกิ้งนะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ตะลุยแค่ในแถบสแกนดิเนเวีย แต่ว่าเราเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยคือยังไม่รู้แต่มีความเชื่อนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับทางยุโรป คือต้องบอกงี้ก่อนว่าในสมัยยุคที่ไวกิ้งมันรุ่งเรืองเนี่ยเขาออกปล้นสะดมนะครับในแถบยุโรป ก็จะมีพวกนอร์เวย์สวีเดนแล้วก็อังกฤษตอนเหนือ นั่นหมายความว่าแผนที่นะครับของเกม Assassin's Creed ภาคใหม่เนี่ยอาจจะกว้างขึ้น มากกว่าแค่แถบสแกนดิเนเวีย ก็อาจจะเชื่อมโยงไปหลากหลายทวีปเลยนะครับ ซึ่งในภาคนี้ มันจะไม่ใช่ชื่อภาค Ragnarok เหมือนที่ข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่อาจมีความเป็นไปได้ว่าชื่อภาคว่าวาฮาลา ก็ดูเท่ดีเนาะ ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยมันเคยหลุดมาในโปสเตอร์นะครับที่เป็น Easter egg ของเกม The Division 2 ซึ่งในภาพนี้มันจะมีนักรบไวกิ้งเนี่ยยืนถือ Apple of Eden อยู่ คือมันมีคนไปเจอมานะครับฉะนั้นเขาเลยคิดว่าโปรเจกต์นี้อาจจะมีตัว V นำหน้าอาจจะเป็นวาฮาลาไวกิ้งหรือแค่ V เฉยๆก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมันจะไม่ใช่ Ragnarok นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาก็คือเรื่องราวของ Hidden Blade ครับในภาคนี้ Hidden Blade จะกลับมาเพราะว่าพอดีในภาค Odyssey เนี่ยมันหายไป เพราะตัวละครในภาค Odyssey นะครับเขาถือปลายหอกของ Leonidas อ่ะแต่เดี๋ยวในภาคใหม่เนี่ย Hidden Blade จะกลับมาแน่นอนนะครับ และ จะบอกว่านอกจากการกลับมาของ Hidden Blade แล้ว เราก็ยังจะใช้โล่ได้อยู่ อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าการต่อสู้เนี่ยมันจะหลากหลายแค่ไหนนะครับก็คือก็น่าสนใจในจุดนี้ถือ Hidden Blade ถือดาบแล้วก็ถือโล่มันก็หลากหลายดีนะครับ ซึ่งไอตัวของ Hidden Blade เนี่ยมันจะไปสอดคล้องนะครับกับอีกข่าวลือหนึ่งที่บอกว่าในภาคนี้เนี่ยจะมีการเน้น stealth มากขึ้น เพราะว่าในส่วนของภาค Origin กับ Odyssey เนี่ยมันเน้นบู๊เยอะไปนะครับเสน่ห์ของซีรีส์นี้เนี่ยมันเลยดูเหมือนกับจางๆลงนะครับฉะนั้นก็อาจจะมีการเน้นให้ stealth มากขึ้นซึ่งอันนี้มันคือกลิ่นอายหรือว่าเป็นเสน่ห์ของซีรีส์ Assassin's Creed ใช่ไหมครับ ส่วนตัวละครหลักในภาคนี้นะครับเห็นเขาบอกว่าจะเป็นผู้หญิง แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ เราสามารถเลือกเป็นตัวละครผู้ชายได้ คือต้องบอกงี้ก่อนว่ามันจะแตกต่างกับภาค Odyssey นะครับ คือ Odyssey เนี่ยลักษณะมันจะ 50-50 คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอเล็กซิออสหรือว่าคาซันดรา แต่ในภาคนี้เนี่ยเขาจะชูตัวเอกมาเป็นผู้หญิงเลย เพียงแต่ว่ามีทางเลือกให้เราเนี่ยเป็นตัวผู้ชายได้ แต่เดี๋ยวถ้าเกมมันเปิดตัวจริงๆนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วนะครับ คือจะชูตัวเอกเป็นผู้หญิงเลย หรือว่าสุดท้ายแล้วมันก็แค่ระบบที่เราสามารถเลือกตัวเอกได้ว่าจะเป็นชายหรือหญิงแค่นั้นนะครับ ในจุดนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ เรื่องต่อมานะครับ ก็คือในภาคนี้จะมีความเป็น RPG สูงกว่าภาค Odyssey ความเป็น RPG คืออะไร ก็คือเราจะได้สวมบทบาทมากขึ้น พูดง่ายๆคือเราจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าท้องเรื่อง มันไม่ได้หมายถึงว่าเนื้อเรื่องหลักนะ แต่หมายถึงว่าตัวเราเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้สูงกว่าเดิม ถ้าให้ผมเดาเนี่ยในตรงนี้นะครับ ถ้าเอาให้มันชัดๆเนี่ยก็คือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลือกเวลาเราคุยกับ NPC ถ้าใครยังจำภาค Odyssey ได้นะครับ เขาพยายามที่จะให้เราเนี่ยมีตัวเลือกในการตอบเวลาคุยกับ NPC แต่ว่าในตรงนี้เนี่ยมันโดนแฟนเกมเนี่ยบ่นกันเยอะ เพราะว่าเวลาคุยไปแล้วมันเปลี่ยนแค่สคริปต์บทคุย แต่ว่าไอฉาก cutscene หรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดในภารกิจนั้นๆ มันไม่ได้เปลี่ยน มันมามีผลกระทบจริงๆ ก็ต่อเมื่อฉากจบ ใช่ไหมครับ คือมันเปลี่ยนอีกทีคือฉากจบเลย แต่ว่าตอนกลางๆนี่คือมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ฉะนั้นคนก็เลยบ่นเรื่องนี้เยอะว่าอะถ้าคุณจะทำแบบ Witcher 3เนี่ยทำไมคุณไม่ใส่ cutscene อะไรที่มันพิเศษหรือว่าเรื่องราวในช่วงกลางๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเลยคิดว่าความเป็น RPG ที่สูงขึ้นเนี่ยเขาอาจจะทำให้ตรงนี้มันชัดขึ้น โดยการที่คำตอบนะฮะเวลาเราคุย NPC เวลาเราเลือกเนี่ยอาจจะมีผลกับเรื่องราวตั้งแต่ช่วงกลางๆเกม หรือว่าอาจจะมี cutscene ที่เปลี่ยนไปเลย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตามที่ผมคิดจริง ก็ใครที่เล่นสาย Good Ending นะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะดำเนินไปในแบบที่เป็นตัวเราจริง ๆ นะครับ คือตอนเล่นเนี่ยมันจะสนุกมาก แต่ถ้าฉากจบไม่ถูกใจนะครับ <laughs> มันจะเศร้าแน่นอน แต่แบบนี้ก็สนุกดีนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือความเป็น RPG ในการคาดเดาของผมนะ คือในส่วนของคำตอบที่คุย NPC นะครับ มันจะมีผลกับเนื้อเรื่องเนี่ยมากขึ้นนั่นเอง ส่วนในเรื่องต่อมานะครับก็คือในภาคใหม่เนี่ย มันจะมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าในภาคนี้เนี่ยพวกผู้มาก่อนจะเกี่ยวข้องด้วยเยอะ ฉะนั้นมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเหตุผลที่รองรับอยู่แล้ว <laughs> พวกผู้มาก่อนเนี่ยความลับเขาเยอะนะฮะเขาจะมีพลังอะไรก็ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าในตำนานไวกิ้งนี้ เราได้เกี่ยวข้องกับพวกเทพนอร์สหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย พวกพลังหรือว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิด พวก monster ที่จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเขาเรียกแฟนตาซีมากขึ้น แต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบแฟนตาซีแบบหลุดโลกนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเสน่ห์ของ Assassin's Creed ก็คือ มันจะอ้างอิงกับเหตุการณ์หรือว่าตำนานที่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนกับสนุกเวลาเราเล่นเกม ฉะนั้นตอนนี้นะครับในหัวของผมก็คือตัวเกมภาคใหม่นะฮะมันจะเหมือนกับ Witcher 3 ผสม God of War อันนี้คือเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนสุดแล้วนะครับ และในภาคใหม่มันจะไม่มีระบบ Co-op ก็คือพอดีมีบางคนเนี่ยเข้าไปถามว่าในภาคนี้เนี่ยมันจะ Co-op ได้ไหมเหมือนกับภาค Unity อะไรประมาณนี้คือในบางภารกิจเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นกับคนอื่นได้นะครับข่าวที่หลุดออกมานะครับก็เลยยังไม่ได้ยืนยันในส่วนของ Co-op แต่แค่บอกว่าจะยังเน้น Solo Play เหมือนเดิม ซึ่งผมว่าตรงนี้มันก็ดีแล้วเพราะว่าตอนเล่นภาค Unity เนี่ยระบบ Co-op นะครับมันทั้งไม่สนุกและแถมยังมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์อีกก็คือตัดทิ้งไปได้เลยครับยังไงเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้วใช่ไหมเล่นคนเดียวก็ดีแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปเรื่องราวสำคัญครับ กำหนดการวางจำหน่ายน่าจะเป็นช่วงไหนนะครับตอนนี้ค่อนข้างชัวร์ 100% ต่อให้ Ubisoft ไม่ประกาศนะครับคือกำหนดการน่าจะจำหน่ายช่วงปลายปีนี้ เพราะว่าเหมือนกับเขาเคยเกริ่นไว้ก็ให้ผมเดานะมันจะเหมือนกับหลายๆภาคที่ผ่านมาเพราะว่าทาง Ubisoft เนี่ยจะชอบขาย Assassin's Creed ประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งถ้านับจากวันนี้มันก็อีกจะประมาณ5เดือน ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสาวก Assassin's Creed ผมแนะนำว่าให้เก็บเดือนละ400บาทนะครับเพราะว่าตัวเกมน่าจะราวๆไม่เกิน 2,000 ก็คือเหมือนภาค Odyssey ฉะนั้นคุณก็จะซื้อได้ทันทีนะครับคือสาเหตุที่ผมมั่นใจว่ามันจะไม่เลื่อนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า Ubisoft เนี่ยเขามีสตูดิโอหลายแห่ง มันจะไม่ใช่เหมือนกับ ค่ายพัฒนาอื่นที่มีอยู่สตูดิโอเดียวแล้วทำทีละเกมแต่ว่าเขาเนี่ยจะ run ทุกโปรเจกต์เนี่ยไปพร้อมกันนะครับแต่พอดีที่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะขายตุลาไหมเพราะว่า Watch Dogs Legion เนี่ยมันเลื่อนใช่ไหมครับคือแต่เดิมเนี่ย Watch Dogs Legion เนี่ยเขาจะขาย6มีนาคมที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยผลกระทบโควิดนะครับก็เลยเอาจริงนะไม่รู้ว่าโควิดมีผลไหมนะแต่สรุปคือมันเลื่อนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมันกระทบกับ Assassin's Creed ภาคใหม่จริงๆ ไม่น่าเกินกลางพฤศจิกาครับได้เล่นแน่นอนสรุปก็คือเลื่อนออกไปอีกไม่กี่อาทิตย์นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวหรือว่าเรื่องราวนะครับของ Assassin's Creed ภาคใหม่นะครับขอย้ำอีกครั้งว่าในภาคนี้จะเกี่ยวข้องกับไวกิ้งและจะเกี่ยวข้องกับเทพนอร์สฉะนั้นเล่นกันมันแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของแผนที่เนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเดิมอาจจะไม่ได้ลุยแค่แถบสแกนดิเนเวียนะครับอาจจะได้ไปในประเทศอื่นๆหรือว่าทวีปอื่นในช่วงนั้นนะครับและตัวเกมเนี่ยจะมี Hidden Blade กลับมามีโล่ให้เราได้ใช้นะครับตัวละครเลือกได้ชายหญิงแล้วก็มีความเป็น RPG มากขึ้นสรุปก็คือในภาคใหม่เนี่ยน่าจับตามองมากครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยทาง Ubisoft แทบจะทำซีรีส์นี้ออกมาเป็นรายปีนะครับแล้วก็เหมือนกับไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นมากนอกจากกราฟิกที่มันเปลี่ยนนะครับแต่ในภาคนี้เนี่ยซุ่มทำเงียบ เงียบมากนะครับแล้วก็นานด้วย ฉะนั้นผมว่าภาคนี้มันต้องมีอะไรพิเศษมากๆแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับเทพนอร์สเนี่ยโอ้โหโคตรมันเลยผมบอกได้คำเดียวนะครับ เอาไว้ไงก็เดี๋ยวสำหรับข่าวคราวของทาง Assassin's Creed นะครับคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาคงเริ่มเผยข้อมูลออกมาแล้วนะครับอย่าง Official เลยนะครับก็เดี๋ยวว่ายังไงเรามาคุยกันต่อสำหรับประเด็นของ Assassin's Creed นะครับ เรื่องราวต่อมาครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเกม Days Gone ได้ออกวางจำหน่ายนะครับฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยทางผู้พัฒนานะครับก็เลยเอาตัวเลขมาให้เหล่าแฟนๆของ Days Gone เนี่ยได้ดูกัน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ <laughs> เพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะแต่ว่าผมก็ไปเล่นจนจบเหมือนกันนะครับ ซึ่งนะฮะใน list ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ยใช้เวลารวมกันในเกมนะครับมากกว่า200ล้านชั่วโมงนะครับถือว่าเยอะมากนะแล้วก็ไอมีเขาเรียกอะไรอะซอมบี้ในเกมแล้วกันนะครับตายไปกว่า45ล้านตัวนะครับ เขตติดเชื้อหรือว่าไอรังซอมบี้เนี่ยถูกกวาดล้างไปกว่า35ล้านจุดนะครับ รังโจรถูกกวาดล้างไปกว่า30ล้านจุดนะครับแล้วก็มีการเหมือนกับไปเปิดล็อกไอ้พวกค่ายพักที่มันปลอดภัยอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นฐานของตัวเอกอ่ะ30กว่าล้านจุดนะครับแล้วก็มีผู้เล่นนะฮะปลดล็อก trophy ไปรวมกันแล้วนะฮะกว่า100ล้านอัน เสียดายนะครับที่เขาไม่ได้บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันขายไปได้กี่ชุดนะครับแต่เหมือนเท่าที่ตามข่าวตอนนั้นคือช่วงแรกๆเนี่ยขายดี แต่หลังๆเนี่ยเหมือนกับมันจะแผ่วๆนะครับแต่ที่แน่คือ Days Gone เองก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่มีสิทธิ์ออกภาค2พอดูจากตัวเลขถ้าเราดูกันกลมๆนะครับว่ามีรังโจรเนี่ยถูกกวาดล้างไป30กว่าล้านจุดผมเอาหารง่ายๆก็น่าจะขายได้แบบ น่าจะเป็นล้านชุดอยู่นะครับก็ถือว่าเยอะนะ ส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของ Cyber Punk 2077 นะครับคือตอนนี้เนี่ยทาง CD Projekt เนี่ยค่อนข้างที่จะ confirm แล้วครับว่าการเปิดตัว Cyber Punk 2077 เนี่ยน่าจะมีเร็วๆนี้แน่นอนนะครับคือพอดีเขาต้องเปิดตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแต่พอดีมันเลื่อนนะฮะอาจจะติดปัญหาโควิดนั่นแหละ แล้วผมเดาว่าในช่วงต้นเดือนมีนานะครับมันจะมีอีเวนต์เกมใหญ่ๆเนี่ยถึง3เกมเขาน่าจะไปโผล่สักเวทีหนึ่งนะครับส่วนกำหนดการวางจำหน่ายเขายืนยันแล้วนะครับจะไม่มีการเลื่อนนะครับไปจากวันที่17กันยานี้แน่นอน คือเขาบอกว่าตอนนี้นะครับถึงจะโดนโควิด แต่ตัวเกมเนี่ยมันเสร็จแล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงการทดสอบบั๊กของเกมโดยตอนนี้นะครับใช้คนทดสอบ รู้สึกจะประมาณสัก130คนได้นะครับซึ่งทุกคนเนี่ย สามารถทำงานที่บ้านได้ไม่มีปัญหา ก็คืออาจจะเป็นเกมเมอร์หลายคนที่โชคดีนะครับ130ท่านแรก <laughs> ที่ได้ทดสอบเกมนี้ก่อนนะครับสรุปแล้วทั้ง130คนเนี่ยทำงานจากที่บ้านได้นะครับฉะนั้นกำหนดการวางจำหน่ายเนี่ยมันจะไม่เลื่อนไปอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพูดถึง Cyberpunk ต่ออีกสักหน่อยนะครับพอดีผมเป็นติ่งของค่ายนี้นะฮะก็เลยจะบอกว่าเขาเนี่ยขยับหลายอย่างแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างเมื่อวันที่20 เมษายนนะครับที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะเขาเพิ่งเปิดตัวนะครับ Xbox One รุ่น Limited ของ Cyberpunk 2077 นะครับก็วางจำหน่ายเรียบร้อยเขาบอกว่าใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ยตอนเกมวางจำหน่ายโหลดตัวเกมได้ฟรีนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการทำการ์ดจอนะครับเป็น GeForce รุ่น RTX 2080 Ti นะครับผลิตออกมาแค่200ตัว ในประเทศไทยไม่มีขายนะครับไม่ต้องไปหาและผมว่าตอนนี้เนี่ยคงหมดไปแล้วนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยเราซื้อได้แน่นอนครับนั่นก็คือหูฟัง SteelSeries ลาย Cyberpunk 2077 นั่นเองนะครับในต่างประเทศขายอยู่110เหรียญ US นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็สัก 3,500 แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว SteelSeries เอามาขายเนี่ยมันน่าจะถูกกว่า 3,500 ฉะนั้นอันเนี้ยเราเอื้อมถึงนะครับถ้าใครอยากเอื้อมก็เดี๋ยวรอนะฮะทาง Steel เอามาขายแล้วกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเกมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเรารอนะครับค่ายเกมเขาแถลงแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันใกล้แล้ว แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าเกมนี้นะครับเรทเกมที่ออกมาก็คือเหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ถ้าตีเป็นเรทบ้านเราเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ18บวกเพราะว่าเกมนี้นะครับมันจะโหดดิบเถื่อนกว่า Witcher 3 มันจะไม่ใช่แค่ฉากนัวเนียเห็นหัวนมหรือว่า คอขาดตัวหลุดอะไรอย่างนี้นะครับมันจะโหดกว่านั้นอีกครับผมไป checklist มานี่คือโอ้โหมันไหวไหมเนี่ย คือคนทำคลิปเนี่ยมันไหวไหมเนี่ยมันจะติดเหลืองทุกคลิปหรือเปล่านะครับอ่ะเอาไว้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับสำหรับ Cyberpunk 2077 ถึงจะมีหลายเกมนะครับเลื่อนวันเปิดตัวเลื่อนกำหนดการวางจำหน่ายนะครับแต่เกมนี้บอกผมไม่เลื่อนนะฮะนั่นก็คือ Ghost of Tsushima นั่นเองนะครับล่าสุดทางค่ายเกมบอกมาแล้วว่าถึงจะเจอโควิดแต่ก็ไม่อาจทำอะไรกับคมดาบซามูไรของเขาได้นะครับฉะนั้นกำหนดการเปิดตัวนะครับยังคงเป็นวันที่ 26 มิถุนายนเหมือนเดิม สำหรับค่ายนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาก่อนนะครับก็อาจจะประหลาดใจนิดหน่อยว่าเอ๊ะทำไม Ghost of Tsushima เนี่ยภาพมันสวยจังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับค่ายนี้เขาเคยฝากฝีมือเอาไว้แล้วครับกับซีรีส์ Infamous นั่นเอง และเกมตัวสุดท้ายนะครับที่ค่ายนี้ทำออกมานั่นก็คือ Infamous Second Son ซึ่งนับจากนะครับเกมนี้มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ 6 ปีเต็มแล้วนะครับนั่นหมายความว่าค่ายนี้ ทุ่มเวลากับการทำ Ghost of Tsushima เนี่ยถึง 6 ปีเลยทีเดียว ผมว่าเกมนี้เนี่ยหลังจากเปิดตัวแล้วมันน่าจะมาคุยมากนะครับเพราะว่าธีมเกมนั้นมันค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะเรื่องราวของเกมนี้จะดำเนินในปี 1274 บนเกาะซูชิมะของญี่ปุ่นนะครับโดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจินซาไกนะครับซามูไรคนสุดท้ายที่ปกป้องญี่ปุ่นจากการรุกรานของทัพมองโก เป็นไงครับแค่พล็อตเรื่องเกริ่นนำเนี่ยก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช่ซามูไรคนสุดท้ายของยุคนะครับเพราะว่าถ้าของยุคจริงๆเนี่ยมันจะเป็นปี 1877 นะครับ ซึ่งซามูไรคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเขาจะชื่อว่าไซโงทาโกโมริ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเรื่องราวมันจะย้อนไปในปี 1274 ก็คือเกิดก่อนนะครับ ก็เอาไว้ยังไงนะฮะสำหรับเกมนี้ผมว่าหลังจากเปิดตัวแล้วนะครับย้ำอีกครั้งว่ามาคุยกันอย่างเป็นทางการดีกว่าเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ถ้าถามผมว่ามีอะไรน่าเล่นนะครับ ผมจะชี้เป้าไปที่ Call of Duty Modern Warfare 2 เวอร์ชัน Remaster นะครับ ซึ่งในวันที่ 30 เมษายนนี้จะวางจำหน่ายแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยชาว Play 4เนี่ยได้เล่นกันไปแล้วเมื่อต้นเดือนเมษา ตอนนี้นะครับมันจะถึงคราวของสาวก PC แล้วก็ Xbox One ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจคือสำหรับชาว PC นะครับฟังให้ดีนะ เกมนี้นะครับจะรองรับความละเอียดถึง 4K HDR Ultra Wide เป็นไง สุดจัดประหลัดบอกไหม ในเวอร์ชัน Remaster นี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีแค่เนื้อเรื่องเท่านั้น เล่นแบบ multi ไม่ได้ พูดง่ายคือเราจะได้เล่นในเวอร์ชันที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยทางค่ายเกมเขาบอกเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าจะมีการปรับปรุงจากภาคต้นฉบับเนี่ยขึ้นแทบจะทุกด้านเลย ทั้งเรื่องของกราฟิก Texture Sound Effect หรือแม้กระทั่งแอนิเมชันตัวละครนะครับ เรียกง่ายๆว่ารีทำใหม่จริงๆนะครับ ปรับปรุงให้มันดีจริงๆสำหรับตัว Call of Duty Modern Warfare 2 นี้นะครับ ก็จะเป็นภาคเดียวกันกับที่เคยวางจำหน่ายไปเมื่อปี 2009 นะครับ โดยจะคงเนื้อเรื่องเอาไว้ทั้งหมด ฉะนั้นใครที่ได้มาเล่นนะครับ พวก Call of Duty ในเวอร์ชันหลังๆ หรือว่าพวกสายเกมยิงทั้งหลายนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าใครอยากรู้จัก Mission No Russia อันเป็นตำนานของ Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ จะต้องลองสัมผัสให้ได้ ก็เหมือนที่ได้เกริ่นเอาไว้ตอนต้นนะครับว่า ตอนนี้ราคาไทยเนี่ยมันยังไม่ออก แต่ว่าในราคาที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยคือ 19.99 เหรียญ ของไทยตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าใน Steam เนี่ยมันจะขาย Day 1 ไหมเพราะว่าเท่าที่เข้าไปดูคือเขายังไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่ว่า Call of Duty ในเขาเรียกอะไรภาคอื่นเนี่ยมันมีขายใน Steam นะครับ แต่ที่มีขายแน่นอนนะฮะ เข้าไปรอซื้อกันได้เลยนั่นก็คือที่ Blizzard Shop เอาไว้ไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Lanna Talk ในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ และถ้าเกิดใครยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็ Subscribe ไว้ได้เลย เพราะเดี๋ยวนะครับยังมีคลิปดีๆอีกมากมายที่จะออกตามมาหลังจากนี้นะครับ เอาไว้ไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ บ๊ายครับ